สามีภรรยาคู่หนึ่ง ขณะที่ภรรยาอาบน้ำเสร็จ สามีก็เข้าไปอาบน้ำต่อ และในช่วงเวลาที่ภรรยากำลังใส่เสื้อผ้า ก็มีเสียงกริ่งดังขึ้นมา ภรรยาจึงรีบวิ่งลงไปเปิดประตู ปรากฏว่าเป็นเชิดชัยเพื่อนของสามี พอเชิดชัยเห็นเมียเพื่อนก็เกิดความคิดไม่ซื่อขึ้นมา เชิดชัยจึงยื่นข้อเสนอว่า ผมจะให้เงินคูณ สองหมื่น บาท เพื่อแลกกับการที่ผมได้จับน้องสาวคุณ หลังจากที่เธอได้ฟังข้อเสนอ เธอก็อ้ำอึ้งไปสักพักแล้วพูดขึ้นมาว่า งั้นก็ได้ พอเชิดชัยได้จับน้องสาวของเธอเสร็จก็ได้ยื่นเงิน สองหมื่น บาทให้เธอ เธอรีบรับเงิน สองหมื่น บาทแล้ววิ่งขึ้นบ้านชั้นบนไป พอภรรยาขึ้นไปถึงบ้านชั้นบน สามีออกจากห้องน้ำพอดี สามีจึงได้ถามว่าเมื่อกี้ใครมาหา ภรรยาจึงได้ตอบไปว่าเชิดชัยเพื่อนของคุณมา แล้วเขาก็ได้กลับไปแล้ว สามีจึงได้พูดขึ้นมาว่า เอ้า แล้วมันเอาเงิน สองหมื่น บาทมาคืนกูไหม เมื่อวานมันบอกว่าวันนี้มันจะเอาเงินมาคืนกู หนุ่มโสดคนหนึ่ง เธอได้ไปเช่าห้องอยู่ติดกับห้องเช่าของแม่ม่ายสาวสวยคนหนึ่ง และทุกๆวันที่ทั้งสองออกไปทำงาน ก็ได้แอบส่งยิ้มให้กันอยู่บ่อยๆ แล้วอยู่มาวันหนึ่ง แม่ม่ายสาวสวยได้ทักขึ้นว่า คุณคะ วันนี้หนูเหงามากๆ อยากหาเพื่อนดื่ม ไม่ทราบว่าคุณว่างไหม หนุ่มโสดจึงรีบเร่งตอบไปว่า ว่างว่างว่าง ว่างสุดๆเลย แม่ม่ายสาวสวยจึงได้พูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นหนูขอฝากลูกชายไว้ด้วยคืนหนึ่งนะคะ หนูจะออกไปหาเพื่อน สามีถามภรรยาว่า เอ้าคุณไปไหนมา ภรรยาจึงตอบไปว่า ไปโรงพยาบาลมาค่ะ สามีจึงถามอีกว่า เอ้าแล้วใครเป็นอะไร ทำไมผมไม่เห็นทราบ ภรรยาจึงตอบสามีว่า ไปเยี่ยมเพื่อนมานะคะ สามีจึงบอกว่า เอาแล้วเพื่อนมันเป็นอะไร ภรรยาตอบไปว่าเพื่อนมันไม่ได้เป็นหรอกค่ะ แต่ผัวมันน่ะเป็น ผัวมันชอบบ่นว่ามันทำกับข้าวไม่อร่อย มันก็เลยส่งผัวมันไปกินข้าวที่โรงพยาบาลสักสองสามวัน เศรษฐกิจทุกวันนี้อย่าถามหาเงินเก็บเลยนะคะ แค่เงินจะแดกไปวันๆยังไม่มี แฟนหนุ่มเธอต้องการจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับแฟนตัวเองที่ทำงาน พอเธอไปถึงที่ออฟฟิศ เธอจึงแอบเดินไปข้างหลัง แล้วก้มลงจูบที่ต้นคอแฟนสาว แฟนสาวจึงได้พูดขึ้นมาว่า ไม่เอาสิคะหัวหน้า หนูกำลังทำงานอยู่ รักกันใหม่ๆก็เป็นชาวเกาะ เกาะกันไปทุกหนทุกแห่ง พอแต่งงานกันไปไม่นานก็เป็นชาวสวน เดินสวนกันไปสวนกันมาไม่คุยกัน พออยู่ด้วยกันนานไปกลายเป็นชาวไร่ เบื่อชิบหายจะไปไหนก็ไปไป ผัวมีเฮ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแร่ธาตุที่ทำให้เมียหายโกรธเร็วขึ้น แร่ธาตุตัวนั้นมีชื่อว่า ทอง ตอนเด็กๆ เวลาเราเห็นผู้หญิงสวยๆ เรามักจะคิดว่า เอ๊ะ เป็นดาราหรือเปล่า พอโตมาเราเจอคนสวย เรามักจะข้องใจว่า ศัลยกรรมมาหรือเปล่า
Wow.
พอมาตอนนี้เราเจอคนสวยๆ เรามักจะสงสัยว่าใช่ผู้หญิงหรือเปล่า แรดเป็นสัตว์หายากในป่า แต่หาง่ายในเมือง วันนี้ผัวไปไขไก่ทั้งวันกลับมาถึงบ้าน ผัวบอกว่าวันนี้นี่แดดร้อนมาก ร้อนทั้งวันเลย เราผู้เป็นเมียที่เลี้ยงลูกอยู่บ้าน เปิดแอร์ทั้งวัน เราจึงได้บอกผัวไปว่า ทนร้อนหน่อยนะที่รัก เดี๋ยวบิลค่าไฟมาที่รักก็จะได้หนาวแล้ว ดีใจจังเลยที่มีส่วนคลายร้อนให้ผัวได้ ยังไงเราก็ยังยืนกรานว่าเราชอบผู้ชายบ้านบ้าน บ้านรวยค่ะ